สำหรับการเข้าสู่ระบบ Microsoft ซี อาร์ เอ็ม โดยตรง โดยไม่ผ่านจากตัวของระบบ call center นะครับ ให้เปิดตัว Internet Explorer แล้วก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล ที่กำหนดไว้ เมื่อพิมพ์เสร็จนะครับ ตัว Internet Explorer จะปรากฏหน้าจอ Pop up ให้เราใส่ username password ซึ่ง username password ตัวนี้จะเป็น username password ที่เราใช้ในการเข้าสู่ระบบอีเมลของ อาร์ วี พี นั่นเองครับในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็น ซี อาร์ เอ็ม admin แล้วก็พิมพ์ password เข้าไป หลังจากนั้นให้กด enter นะครับ เมื่อเรากด enter แล้วนะครับ ระบบก็จะปรากฏหน้าจอของตัว Microsoft ซี อาร์ เอ็ม ขึ้นมา โดยที่หน้าแรกนะครับ สิ่งที่ปรากฏก็จะเป็นลักษณะของ แดชบอร์ด แสดงข้อมูลที่มีอยู่ในระบบ ซี อาร์ เอ็ม ลักษณะของข้อมูลแบบง่ายๆ เพื่อให้เราดูข้อมูลอย่างรวดเร็วนะครับ เช่น มีอะไรใหม่บ้างในระบบ ซึ่งจะดึงข้อมูลเกี่ยวกับใบงานที่เกิดขึ้นมาใหม่ หรือ Activity ต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาใหม่ในระบบนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนลงมาดูข้อมูลได้เรื่อยๆนะครับ ตามที่มันแสดงผล รวมถึงสามารถที่จะเปลี่ยนไปดูรายงานที่อยู่ในแดชบอร์ดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาโดยใช้ scroll bar อีกตัวหนึ่ง เลื่อนลงมาดูรายงานด้านล่างนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปดูแดชบอร์ดอื่นในระบบได้นะครับ ซึ่งระบบได้เตรียมแดชบอร์ดไว้มากมายหลากหลายนะครับ เช่นเราอยากดูแดชบอร์ดของในมุมมองของ Customer Service พอเราเลือกเสร็จปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนหน้าจอแดชบอร์ดไปสู่โหมดของ Customer Service ก็จะมีการดึงเช่น ข้อมูลใบงาน ข้อมูลการปิดใบงาน รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่อยู่ในระบบนะครับ กิจกรรมในที่นี้เราเรียกว่าเป็น Activity นั่นเองนะครับเห็นว่ามุมมองก็จะเปลี่ยนไป มีกราฟ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลก็จะเกิดขึ้นเป็นกราฟ ถ้าเกิดไม่มีก็จะหายไปเป็นลักษณะของว่างเปล่าอย่างนี้ครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดเราต้องการค้นหาข้อมูลหรือดูข้อมูลลูกค้า ให้เราเลือก Service แล้วก็กดแท็บที่เป็นเขียนว่าข้อมูลลูกค้านะครับ ลูกค้า พอเรากดปุ๊บ หน้าจอ ซี อาร์ เอ็ม ก็จะเปลี่ยนเป็นการดึงข้อมูลลูกค้าขึ้นมาโชว์นะครับเราสามารถที่จะกดให้เขาเรียงจากมากไปหาน้อย หรือน้อยไปหามากได้นะครับ เราเช่นเราอยากได้อยากดูข้อมูลของคุณ สาริตานะครับ เราก็ให้ทำการดับเบิลคลิกที่ชื่อของข้อมูลลูกค้ารายนี้ ระบบก็จะ ดึงข้อมูลลูกค้าขึ้นมาแสดงบนหน้าจอ โดยส่วนแรกนะครับซ้ายมือสุด ที่เขียนว่า Account Information คือ เป็นการแสดงข้อมูลลูกค้าที่อยู่ในระบบ นะครับ ว่าเขามีรายละเอียดข้อมูลอะไรบ้าง เช่นชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือเป็นประเภทลูกค้าประเภทไหน ส่วนที่สองคือเป็นข้อมูลผู้ติดต่อหลัก คือลูกค้ารายนี้มีผู้ติดต่อหลักกี่คนนะครับ ก็แสดงขึ้นมา อีกส่วนที่สามคือข้อมูลใบแจ้งงานนะครับ จะดูว่าแสดงว่ามีมีใบแจ้งงานที่คงค้างอยู่หมดอยู่กี่ใบ และส่วนที่สี่คือเป็นประวัติการติดต่อ จะโชว์ว่าเขาติดต่อมาแล้วกี่ครั้ง หรือเขาทำกิจกรรมอะไรกับเราไว้บ้าง เช่น โทรมาหา มีสร้างเคส สร้างใบงานกี่ใบ กี่ใบงานนะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะปรากฏ ข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์นะครับ จะโชว์ว่าเขามีเบอร์โทรศัพท์หมดกี่เบอร์นะครับ สุดท้ายคือเป็นรายละเอียดหรือ description นะครับ ตรงนี้เราสามารถพิมพ์รายละเอียดหรือคอมเมนต์ พิมพ์คอมเมนต์ต่างๆเกี่ยวกับลูกค้ารายนี้ได้นะครับ เป็นลักษณะของ free text นั่นเอง นะครับ นี้ถ้าเกิดนอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถที่ดูข้อมูลใบงานในภาพรวมของระบบทั้งหมดได้นะครับ ให้เรากดที่ Service แล้วก็เลือกไปที่ข้อมูลใบแจ้งงาน พอเรากดเสร็จ ระบบก็จะเปลี่ยนหน้าจอเข้าสู่ ข้อมูลของใบแจ้งงานทั้งหมดที่อยู่ในระบบนะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์หรือกดเลือกค้นหาเพื่อดูใบงานที่เราต้องการดูได้นะครับ โดยการดับเบิลคลิก ที่ข้อมูลใบงานฉบับนั้น ซึ่งก็จะดึงข้อมูลแล้วก็แสดง รายละเอียดเกิดขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ โดยส่วนแรกก็เขียนว่า Customer Detail นั่นคือเป็นข้อมูลผู้ติดต่อนะครับ ในส่วนที่สองที่เขียนว่ารายละเอียดใบงานที่อยู่ตรงกลางหน้าจอนะครับ จะเป็นการแสดงข้อมูล นะครับที่เกิดขึ้น จากการบันทึกของเอเจนต์ว่าข้อมูลใบงานในนี้ เขาติดต่อมาเรื่องอะไร มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลใบงานมีการผูกกับข้อมูลลูกค้าโดยอัตโนมัติเลย ส่วนที่สามคือ Activity จะเป็นการบันทึกว่าในใบงานใบนี้ มีการติดต่ออะไรบ้างกับลูกค้านะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ทุกใบงานจะมี knowledge base นะครับ สามารถเรียกใช้งาน knowledge base ได้นะครับ พอเราเลื่อนมาข้างล่างปุ๊บ ก็จะปรากฏคำว่า เค บี article ซึ่งหมายถึงการใช้ knowledge base นั่นเองนะครับ หรือ เค เอ็ม นะครับ เมื่อเราเอาลูกศรมาชี้ที่ตัวหลังคำว่า article หรือกล่องสี่เหลี่ยมเนี้ยจะปรากฏแว่นขยายนะครับ ใช้สำหรับในการค้นหา knowledge base ที่อยู่ในระบบ ให้เราทำการคลิกแว่นขยายนะครับ ก็จะปรากฏเมนูใหม่ขึ้นมา เป็นเมนูเล็กๆ เป็นการใช้ในการค้นหา knowledge base นั่นเอง ซึ่งสามารถค้นหาได้หลายรูปแบบนะครับ พอเรากดเลือกวิธีการค้นหาจะปรากฏว่ามีรูปแบบการค้นหาอยู่ ห้า ประเภทนะครับ หลักๆ ก็จะมีการค้นหาแบบ full text search keyword search หรือ subject browse นะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นที่ keyword search ดูนะครับ keyword search คือถ้าเกิด knowledge base อันนั้นมีการกำหนด keyword เข้าไว้ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ keyword ได้นะครับ keyword ที่เราต้องการ เช่นคำว่าอุบัติเหตุหรือใบเคลมอย่างเงี้ยนะครับ พอเราพิมพ์เสร็จเราก็กด search นะครับ ก็จะปรากฏข้อมูลใบงานขึ้นด้านขวามือนะครับ หรือเพื่อความสะดวกที่เราไม่อยากพิมพ์นะครับ เราสามารถที่จะเลือกค้นหาอีกแบบหนึ่งก็คือการค้นหาแบบ subject browse พอเรากด subject browse ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็นลักษณะของการแสดงผลแบบความสัมพันธ์ของข้อมูลเป็นหัวข้อหัวข้อเกิดขึ้นนะครับ เราก็เลือกหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราต้องการค้นหานะครับ ตรงนี้สามารถแตกได้หลายเลเวล ถ้าเกิดเราเจอหัวข้อที่เราค้นหาแล้วที่เราต้องการแล้วเนี่ย พอเราเลือกหัวข้อนั้นเสร็จปุ๊บ ด้านขวามือก็จะแสดง knowledge base ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราเลือก เราก็สามารถที่จะเลือกอ่าน knowledge base เหล่านี้ได้นะครับ วิธีการอ่านก็คืออาจจะเป็นการดับเบิลคลิกขึ้นมา หรือกด view article นะครับ สมมติว่าเราดับเบิลคลิกปุ๊บ knowledge base เหล่านี้ก็จะมาปรากฏอยู่บนใบงานนะครับ เราสามารถที่กด view เอ่อกด show article โดยการติ๊กเครื่องหมายถูกหน้า show article ก็จะปรากฏข้อความนะครับหรือเนื้อหาใน knowledge base ขึ้นมา เราก็สามารถที่จะอ่าน หรือทำความเข้าใจแล้วก็อธิบายกับตัวลูกค้าได้นะครับ อันนี้ขอขอย้ำว่าทุกครั้งนะครับที่มีการเปิดใบงานแล้วก็มีการใช้ knowledge base อยากให้ดับเบิลคลิกที่ knowledge base นั้นหรือ add knowledge base นั้นเข้าสู่ตัวใบงานด้วย เพื่อเป็นการบันทึกว่า knowledge base ไหนถูกใช้บ่อยที่สุดในการให้บริการลูกค้านะครับ อันนี้คือหน้ารูปแบบหน้าตาของใบงานนะครับ เมื่อเราต้องการทำการปิดใบงานนะครับ ทุกหน้าจอหรือทุกเมนูของใบงานเนี่ยจะมีคำว่า resolve case ก็จะ pop up เป็นเมนูเล็กๆ ให้เราใส่ครับอธิบายสั้นๆว่าเราปิดเคสได้ด้วยวิธีไหนนะครับ เมื่อเราใส่อธิบายเสร็จเราให้กด resolve case ด้านล่างได้เลย พอเรากด resolve case ปุ๊บ เคสนี้ก็จะถูกปิดแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขนะครับ เก็บเป็นประวัติไว้ในฐานข้อมูลได้เลย